สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องมูเตลู พามามูคนมีองค์ ตัวตึงแห่งวงการสายมูนะครับ จะพามามูขอโชคขอลาภ ที่วัดโพรงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ได้ยังครับได้แล้วไม่เป็นไร24ได้26ได้มีปัญหา28ได้โอเคโอเคพร้อมนะพร้อม
สาธุสาธุ
สังนะครับสังบันดอกกระดิ่งขึ้นสามลาโอ้ โอ้ โอ้ เปิดองค์การ ผ่านฟ้า มหาฤทธิ์ ลงลิขิต เลขยัน ยังหวังผล เพิ่มคาถา กำกับ ด้วยเวทมนต์ พาท่านพ้น ภัยพิบัติในเร็ววันโอ้ เปิดมหาเวท มหามนตรา เปิด16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาล เปิดมหาจักรวาล หมื่นแสนแดโลกธาตุเปิดมหาเฮงมหาดังมหาปังมหารวยแด่ผู้ได้เห็นคลิปนี้ด้วย เถิด
โอมนะข้าจะระเบิดเปิดโลกเปิดทั้ง16ชั้นฟ้าเปิดทั้ง15ชั้นดินเปิดดิษเปิดเดือดเปิดองค์พระพิฆเนศสาเจ้าข้าจะขอบังเกิดเปิดทรัพย์เปิดแม่ธรณีเปิดเจ้าที่เปิดเจ้าทางเปิดเจ้าการเปิดเจ้างานเปิดให้แก่ประชาชนทั้งหลายที่เห็นคลิปนี้แล้วขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีเงินทองเฮงรวยปังดีสาธุ
โอมสีคเนสยนมหาโอมสีคเนสยนมหาโอมสีคเนสยนมหาขอบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศจงอำนวยอวยชัยพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดญาณเปิดบารมีขอให้เฮงรวยปังทุกท่าน ท่านใดที่เห็นคลิปนี้ขอให้ท่านรวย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 ล้านล้านรวยเงินล้านรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุ
โอมมหาเทพมหาเทวา โอมจงมาปฏิทิเม ขอบารมีแห่งองค์ศรีคเนศ ผู้เป็นใหญ่ในจักรวาล ขอจงประทานความสำเร็จสำลิดผลสมปรารถนา ในสิ่งที่หวังและอยากได้ทุกประการ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา รวยรวยรวย
โอมศรีคเนศายมานะหะขอให้องค์พระพิฆเนศจงประทานความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองความมีโชคมีลาภแต่ผู้พบเห็นคลิปนี้ด้วยเถิดสาธุ
โอมศรีคเนสายะนมหา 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 พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง เอหิราพังพระวันตุเม ขอให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ โชคดีร่ำรวย ในวันพรุ่งนี้และตลอดไปคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยทุกประการเถิดสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุณระเบิดเปิดโลกธาตุณระเบิดเปิดพรหมโลกณระเบิดเปิดจักรวาล พุทธังเปิดธัมมังเปิด สังฆังเปิด ขอให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ ขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวย ขอให้ดวงเศรษฐีเงินสด จงเปิดณการบัดนี้ด้วยทีเถินพระเจ้าค่ะ
สาธุ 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 รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงดังดังดังปังปังปังรวยเฮงดังปัง
สาธุ สา
สาธุ สาธุ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ได้เสียเวลามาในวันนี้นะครับและขอขอบคุณนะครับ ช่างภาพตากล้องทุกคนนะครับที่ได้ มาบันทึกเทปให้ในวันนี้นะครับ ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยกันทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเอาไปวางที่โต๊ะก่อนของอุปกรณ์เดี๋ยวมันจะมึนกันไปอุปกรณ์ที่ถือเนี่ยไม่ใช่ของใครไปวางที่โต๊ะก่อนโต๊ะนู้นก็ได้
เฮงดังปังรวยครับวันนี้รับรองรวยแน่นอนครับรวยทรัพย์รวยซ้อนรวยซ่อนเงื่อนแน่นอนครับวันนี้
อันนี้อะไรมา
นะครับเรามูเตดูวันนี้พาศิวรึงเบอร์หนึ่ง
อาจารย์
number one แห่งประเทศไทยนะครับเฮงรวยปังดีนะครับออกงานมาทั่วโลกทั่วอาณาจักรแล้วนะครับบอกเลยว่า ใครเห็นอันนี้นะครับรวยเงินรวยทองรวยทรัพย์สินเงินทองเข้านองมาเนี่ยครับทั้งบริวารข้าทาสจงมาประสิทธินะครับ
อาจารย์ขอภาษาพื้นถิ่นหน่อย
ครับพี่น้องมื้อนี้ครับอาจารย์แม่นได้มา โอมเฮงดังปังรวยครับพี่น้องมื้อนี้บอกเลยว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วเฮงรวยปังดีแท้นอนพี่น้องคลิปนี้เขาเป็นสุขีมัน สุขีเงินสุขีบริวารสุขีทรัพย์สุขีสิน แนวได้บ่เคยได้ก็ได้แนวได้บ่เคยมากก็มาเฮงรวยปังดีพัดมาหาพัดมาโฮมพี่น้องรวยแล้วรวยอีกพี่น้องเอ้ยปังปังปัง
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ